สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม Channel นะครับ กลับมาพบมาพูดคุยกันนะครับใน เรื่องข้อคิดข้อธรรมต่างๆ คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันนะครับตอบคำถามคุณผู้ชม ที่ถามมาตลอดเลยในเรื่องของ ศีลข้อที่ 1 การฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ซึ่งหลายๆท่านเองหรือบางครอบครัวนั้นยึดอาชีพนี้มาตลอดตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายจนมาถึงรุ่นปัจจุบัน บางท่านเองก็อาจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับการ ค้าขายนะพวกปลาพวกหมูเห็ดเป็ดไก่ต่างๆอย่างนี้นะครับ ก็เกิดความไม่สบายใจ เกิดความทุกข์ใจ ว่าตัวเองนั้นทำปาณาติบาต นะมีการฆ่าสัตว์นานวันเข้าก็จะรู้สึกละอายรู้สึกเกรงกลัวต่อบาปก็คงจะเกิดความคิดนะครับว่าสิ่งที่กระทำลงไปแล้วนั้นมันจะส่งผลมากน้อยแค่ไหนในเรื่องของบาปกรรม จริงๆแล้วในศีลข้อที่1นะครับนะปาณาติบาตนี้ พระพุทธเจ้าท่านก็ให้ละหรือให้เว้นขาด ถ้าทำได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะทุกคนนั้นก็ต้องมีอาชีพและบางท่านเองก็อาจจะมีอาชีพที่ นะถูกต้องถูกทำบางท่านเองก็อาจจะต้องทำอาชีพที่ผิดศีลอย่างเช่นเนี่ยข้อที่1บางท่านเองก็อาจจะฆ่านะปลาหมูเห็ดเป็ดไก่ เพื่อแลกกับเงินเพื่อจะได้นะมีเงิน ส่งให้ลูกส่งให้ครอบครัวแต่ใจหนึ่งก็เกิดความคิดนะครับ ว่านะตัวเองนั้น ได้ฆ่าสัตว์ในแต่ละวันจะส่งผลให้ชีวิตตัวเองนั้นเป็นอย่างไรในวันข้างหน้า ซึ่งในเรื่องของศีลเนี่ยนะครับพระพุทธเจ้าท่านก็ได้ตรัสเอาไว้หลายข้อด้วยกันที่ให้เรานั้นละหรือเว้นขาด อย่างเช่นนะศีลข้อที่1ก็คือปาณาติบาต ท่านก็ให้ละและให้เว้นขาด ก็ถ้าทำให้เจริญแล้วทำให้มากแล้วหรือทำตลอดทั้งชีวิตเลยอย่างเงี้ย พระพุทธเจ้าบอกว่าก็อาจจะมีเหตุให้นะนำไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยได้ แต่วิบากอย่างเบานะครับของผู้ที่กระทำปาณาติบาตหรือการฆ่าสัตว์เนี้ย นะก็คือ จะทำให้มีอายุสั้น นี่คือวิบากอย่างเบา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะหลายๆท่านเองหรือหลายครอบครัวนั้นก็ทำอาชีพนี้มาอย่างยาวนาน ก็เป็นอาชีพที่หล่อเลี้ยงลูกหลานเป็นอาชีพที่หล่อเลี้ยงครอบครัว จึงยังไม่สามารถที่ จะนะเลิกกระทำอาชีพเหล่านี้ได้ ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็ได้ตรัสในเรื่องของศีลว่า ถ้าเราทำศีลข้อที่1ไม่ได้ก็ยังมีศีลข้ออื่นอีก เราอย่าไปเหมารวมว่าบางทีบางคนนั้น เขาทำปาณาติบาตเขามีการฆ่าสัตว์ เพื่อค้าขายเนื้อสัตว์หรือนะเพื่อเอามาจุนเจือครอบครัวอย่างเนี้ย แล้วเราเองก็ไปเหมารวมว่าเขานั้นนะกระทำผิดศีลหรือทำไม่ดีอย่างนี้เป็นต้น ถึงแม้เขาจะยังกระทำปาณาติบาต ยังฆ่าสัตว์อยู่บางทีข้ออื่นเขาก็อาจจะทำได้ก็ได้นะครับอย่างเช่นข้อที่2ถึงแม้ว่าเขาจะฆ่าสัตว์แต่เขาก็ไม่ได้ลักทรัพย์ไม่กระทำอทินนาทาน นะอย่างเนี้ยเขาก็สามารถรักษาศีลข้อที่2ได้ เพียงแต่ยังละข้อที่1ไม่ได้เว้นขาด ในเรื่องของการฆ่าสัตว์ไม่ได้ ทีนี้ก็มาดูข้อที่3ในเรื่องของการประพฤติผิดในกาม ถ้าเขาละข้อที่1ไม่ได้แต่ข้อที่3เขาก็ละได้อีก คือเขาก็นะไม่เป็นชู้นอกใจไม่ประพฤติผิดจารีตประเพณีอย่างเนี้ยไม่เป็นชู้ไม่เป็นกิ๊กกับสามีภรรยาคนอื่น เขาก็ยังรักษาได้ข้อหนึ่ง นะส่วนข้อที่4ในเรื่องของการพูดโกหก ถ้าเขาฆ่าสัตว์อยู่แต่เขาก็ไม่ได้พูดโกหก นะการพูดการจาของเขานะเป็นไปตามสัตย์จริงรู้ก็บอกว่ารู้เห็นก็บอกว่าเห็น ไม่เป็นผู้ที่พูดโกหก เมื่อไม่เป็นผู้ที่พูดโกหกพูดเท็จแบบนี้เขาก็รักษาศีลข้อที่4ได้ข้อหนึ่ง นะ เพียงแต่ข้อที่1ยังละไม่ได้ หรือบางท่านเองละศีลข้อที่1ไม่ได้ข้อที่5เขาก็ละได้เขาไม่ดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท นะไม่ดื่มเหล้าทำแต่งานนะถึงแม้ว่างานที่เขาทำนั้น เขาเองก็นะมีความรู้สึกที่ไม่อยากจะทำหรือทำแล้วรู้สึกว่า อาจจะเกิดบาปเกิดกรรมกับตัวเอง แต่เขาก็มาฝึกละศีลข้ออื่นตั้งแต่ลักทรัพย์นะไม่ทำประพฤติผิดในกามก็ไม่ทำพูดโกหกก็ไม่ทำนะดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเขาก็ไม่ทำอีกซึ่งเราจะเห็นได้ว่านะการที่เราอาจจะยังทำศีลข้อใดข้อหนึ่งยังไม่ได้หรือละไม่ได้หรือยังประพฤติอยู่ แต่เราก็ดูศีลข้ออื่นๆด้วย ว่าเรานั้นทำศีลข้อไหนได้บ้างนะครับไม่ใช่ว่าเขากระทำผิดศีลข้อหนึ่งเราเองก็เหมารวมว่าเขาเป็นคนไม่ดีเขาจะต้องเป็นคนไม่อยู่ในศีลทั้งหมดนะไม่ใช่เพราะนั้นวิธีการที่เราจะพิจารณาผู้อื่นเราเองก็ต้องดูด้วยว่า ถ้าเขายังฆ่าสัตว์อยู่นะดูว่าเขาลักทรัพย์ไหมเขาประพฤติผิดในกามไหมเขาพูดโกหกไหมหรืออาจจะดูในเรื่องของคำพูดไปอีกว่าเขาเป็นคนพูดยุยงนะให้คนแตกแยกกันไหม เขาเป็นคนที่ชอบพูดส่อเสียดไหม นะถ้าเขาละเขาเว้นขาดอย่างเนี้ยศีลข้ออื่นเขาก็ยังได้เขาพูดคำหยาบไหม เขาไม่พูดคำหยาบเขาพูดแต่คำที่มันฟังแล้วนะระรื่นหูฟังแล้วนะครับเป็นคำที่ไพเราะอย่างนี้นะครับและการพูดเพ้อเจ้อเขาก็ไม่ได้พูดเพ้อเจ้อเวลาจะพูดอะไรเขาก็มีที่มาที่ไปพูดแต่คำที่มันมีประโยชน์นะครับอย่างเงี้ยเขาก็สามารถที่จะ รักษาศีลข้ออื่นได้อีกตั้งหลายข้อ เพียงแต่ศีลในข้อที่1นั้นนะ เขายังไม่สามารถละหรือเว้นขาดได้ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเองนะครับที่ทำปาณาติบาตอยู่ ถึงแม้ว่าเราเองยังไม่สามารถที่จะละได้ณตอนนี้ นะแต่ใจก็อยากจะละไม่อยากจะกระทำต่อเพราะว่านะรู้อยู่แล้วว่าถ้าทำให้มากทำให้เจริญแล้วก็จะนำพาไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยได้หรือบางท่านเองก็มีความคิดที่นะพยายามที่จะละ เลิกนะเว้นขาดแต่มันยังละเลิกไม่ได้แต่คิดว่าอนาคตนี้นะจะละเลิกแน่นอนนะครับก็นะเป็นกำลังใจให้ก็ค่อยๆดูนะครับว่าเราละศีลข้อที่1ไม่ได้ นะศีลข้ออื่นมีตั้งหลายข้ออย่างเช่นกุศลกรรมบท10ในเรื่องของการสำรวมกายวาจาและใจ เราเองก็ยังฆ่าสัตว์อยู่ละไม่ได้นะก็ไปสำรวมนะข้ออื่น การลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามเราก็ไม่ทำส่วนคำพูดเราเองก็ไม่พูดโกหกนะไม่พูดส่อเสียดยุยงให้คนแตกแยกกันนะไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ ใจเราก็มาสำรวมด้วยในเรื่องของนะความโลภนะเพ่งเล็งในอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นเราก็อย่าไปอยากได้ของผู้อื่น ในเรื่องของการประทุษร้ายพยาบาทเบียดเบียนเมื่อมันเกิดอย่างนี้ขึ้นก็อย่าไปทิ่มแทงกันด้วยหองปากอย่าไปเกิดการโต้เถียงอย่าไปคิดไม่ดีถึงแม้ว่านะการกระทำปาณาติบาตนี้นะครับหรือการฆ่าสัตว์นี้มันก็เหมือนการเห็นผิดเพราะว่าเราเองเหมือนจะเชื่อในเรื่องกรรมนะแต่ก็ยังทำกรรมอยู่ เพราะฉะนั้นการที่มีความเห็นถูกมันจะต้องละนะครับแต่เมื่อเรากระทำอยู่ก็แสดงว่าเรานั้นมีความเห็นผิดนั่นเองดังที่พระพุทธเจ้าบอกนะครับความเห็นผิดนี้มีที่ไปอยู่สองอย่าง ก็คือนะไม่นรกก็กำเนิดเดรัจฉาน ดังนั้นคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่สามารถที่จะละในเรื่องของปาณาติบาตหรือการฆ่าสัตว์ไม่สามารถเว้นขาดได้ก็พยายามสำรวมหรือละหรือเว้นขาดในศีลข้ออื่นเอาไว้ก่อนนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมมารับฟัง PURIFILM Channel เมื่อคุณผู้ชมเข้ามารับชมมารับฟังแล้วนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้จัดทำเอาไว้และก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาสมัครสมาชิกแบบรายเดือนมาสนับสนุนกัน ก็ขอให้ได้บุญได้กุศลทุกๆคลิปที่ผมได้จัดทำอนุโมทนาสาธุครับ